สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางหุบเขา หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่า Lauterbrunnen นะคะ Lauterbrunnen เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขา แล้วก็อยู่ห่างจากอินเตอร์คาเลน สิบสาม กิโล แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปยังยอดเขายุงเฟราอีก สิบสอง กิโลนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะ และเป็นเมืองนักท่องเที่ยวที่นิยมมาพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางไปยุงยอดเขายุงเฟรานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับเข้าไปยังเมือง Lauterbrunnen นะคะ สองข้างทางของเรานี่เต็มไปด้วยภูเขา และข้างหน้าของเราก็มียอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ มองวิวข้างทางนี่สวยงามเพลินตามากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงเช้านะคะ เราออกจากที่พักแต่เช้าเพื่อจะมายังหมู่บ้าน Lauterbrunnen ตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถเลาะตามขอบเขานะคะ ซึ่งทางที่เราไปมันจะเป็นเหมือนกับหุบเขานะคะ มองข้างไหนก็ระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สวยงาม มองเห็นยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เส้นทางระหว่าง จากอินเตอร์คาเลนไปยังเมือง Lauterbrunnen เนี่ยเป็นวิวที่สวยมากๆ เพราะเราขับรถมาไม่กี่นาทีประมาณ สิบ กว่านาทีก็ถึง เพราะว่ามันอยู่ห่างจากแค่อินเตอร์คาเลนมา Lauterbrunnen เนี่ยแค่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเอง เราจะเห็นยอดเขาข้างหน้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวเลยนะคะ เป็นเหมือนธารน้ำแข็งด้านบนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กำลัง แบบสะท้อนแสงกับแสงอาทิตย์นะคะ ตรงนี้จะเห็นธารน้ำแข็งหรือภูยอดน้ำยอดน้ำแข็งหรือว่าภูเขาน้ำแข็งด้านบน สะท้อนกับแสงอาทิตย์เป็นสีที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นั่งรถไปก็มองวิวสองข้างทาง ไม่สามารถที่จะละสายตาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมองทางไหนหรือข้างไหนก็มีแต่วิวตื่นตาตื่นใจให้เราไม่สามารถที่จะละสายตาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหมู่บ้าน Lauterbrunnen แล้วนะคะ อีกสักพักเดี๋ยวเราก็จะขับรถผ่านเข้าไปยังกลางเมืองนะคะ พอเราขับรถผ่านเข้าไปในกลางเมืองนะคะ เราก็จะเห็นมองเห็นน้ำตก จากทางไกลๆเลยนะคะ น้ำตกที่ไหลออกลงหน้าผา เขาเรียกว่าน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรปเลยนะคะ น้ำตกแห่งนี้ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปจอดดูวิวแถวนั้นพอดีนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะ ข้างหน้าของเราก็จะเห็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนแสงนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ได้สาดลงมาตรงที่น้ำตกพอดี ตอนนี้เราอยู่ในกลางเมืองนะคะ ขับเราเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เลาะหาที่จอดอยู่นะคะ เพราะเรายังไม่เจอที่จอด เมื่อกี้ขับผ่านที่จอดรถ พอดีรถมันเลี้ยวเข้าไม่ทัน มันมีรถตามหลังเข้ามา ก็เลยต้องขับผ่านมาก่อน แล้วเราก็จะไปหาที่กลับรถเอาข้างหน้านะคะ แต่ระหว่างที่เราขับมาแล้วก็หันหลังกลับไปก็ยังเห็นวิวน้ำตกด้านหลังอยู่ที่ไหลลงหน้าผา ก็เห็นวิวอีกสวยอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นหุบเขาแล้วก็มองเห็นธารน้ำแข็งนะคะ สวยมาก กำลังหาที่ขับรถกลับรถอยู่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหุบเขาระหว่างลานหญ้านะคะ เป็นหุบเขาที่มองเห็นธารน้ำแข็ง แล้วตอนนี้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กำลังบินขึ้นพอดี ก็ถ่ายรูปเอาเฮลิคอปเตอร์พอดีเลยค่ะ สวยเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังกลับรถเข้าไปยังหมู่บ้าน Lauterbrunnen นะคะ ข้างทางเราก็จะมองเห็นวิวน้ำตกอยู่นะคะ แล้วก็วิวหมู่บ้านในหุบเขาแห่งนี้ เป็นวิวที่สวยงามมากๆ รับกับแสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมานะคะ เป็นการกลับ